โดนแล้วครับโอ้โห เหยื่อลงปุ๊บมันกัดปั๊บเลย อยู่ โดนครับ อืม ดู อืมบินบิน อ่า ก็ สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้ก็ออกมาตกปลาช่อนเนี่ย อีกหนึ่งวันครับผม ช่วงเวลาประมาณ น่าจะประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ออกมา ก็ วันนี้แดด แดดดีครับร้อนเลย <laughs> แต่ก็มีเมฆฝนแบบว่าปะปายครับครึ้มๆนะครับเริ่มเริ่มจะก่อตัว <laughs> แดดร้อนจัดเลยครับวันนี้ ก็วันนี้มา ค่อนข้างจะ ก็ไกลพอสมควรครับครับก็ เดี๋ยวมารับชมผลงานกันครับว่าจะมีจะมีแต้มหรือเปล่าวันนี้ วันนี้ก็มากับเหยื่อนะครับผมทวินทวินมินินะครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเลยครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่า กับช่วงเวลาที่แดดร้อนๆ โอเคครับ ก็ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผม กัดแล้วครับ โอ้โห ขายก่อนครับ เหยื่อตกปุ๊บมันกัดปั๊บเลย วัดวืดนะครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใกล้ๆหน่อยครับผม เหยื่อตกปุ๊บมันกัดเลยครับผม กัดแนวน้ำตื้นเลย ตัวเล็กแล้วมั้ง โอ้โหโดนแล้วครับโอ้โห เหยื่อหลงปุ๊บมันกัดปั๊บเลย อยู่ติดชายนู่นเลยครับนู่นชายผักข้างในนู่นน่ะ ไปโอเคเลยครับผม ยกก่อน โอ้ทะลุครับไม่มีหลุด นี่ครับผม สายที่สวยเลยครับผมแต้มแรก ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงครับผมครึ้ม อากาศครึ้ม กัดนี่ครับทวินมินิสีดำ เข้าแบบนี้ ไม่มีหลุดครับอย่างนี้ โอเคครับผมมาแล้วครับแต้มแรก ลุยต่อเลยครับผม หมายก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ย นุ่มหูตีอยู่เป็นโอ้โหหลายไม้ครับเป็นยี่สิบสิบไม้อะแล้วก็มันไปอยู่นู่นเลยมุมในสุดเลยครับอยู่ ต้องตีเข้ายัดเข้าไปข้างในนู่นเลยถึงจะกัด โอเคครับผมลุยต่อ ไปครับ หาต่อครับผมแต้มที่สอง จะมีหรือเปล่าแต้มที่สอง ไม่รู้ว่าใช่ตัวที่มันกัดแล้วผมวัดว่าวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไซส์มันสวยนะไอตัวที่กัดแล้ววัดว่าวมันไซส์ไม่ไซส์มันเล็กอะ นู่นนะมันอยู่ตรง อยู่ตรงข้างในนู่นเลยครับปลา ต้องตีเข้าไปถึงชายผักจริงๆชายผักไหนนู่นเลย ถึงจะกัด มีอุปสรรคด้วยครับ ทั้งต้นไม้ทั้ง <laughs> แต่กัดไม่ระแวงนะครับกัดนี่เต็มคำเลยบับเลย นะครับต้องส่งเหยื่อไปถึงขนาดโน้นถึงจะกัด โดนหรือเปล่า ขายครับ มีมีมีตัวมีตัว กัดเหมือนมีไซส์ด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ขายขายขาย ขายทำไมเนี่ย มันอยู่ข้างในนู่นเลยครับปลานะ ต้องไปตีถึงข้างนั้นเข้าไปจริงๆถึงจะ ตีตรงเข้าไปข้างในจริงๆถึงจะกัด กัดผิดครับ กัดผิดเฉยเลย ค่อยๆแท้ๆยังกัดผิดเลยขนาดค่อยๆลากเนี่ย โอ้โหพุ่งมาขนาดนั้นยังกัดผิดอีกครับปลา ไม่แล้วไม่ซ้ำซะด้วยนะครับ อืม ดู อืมบินบิน อืม ดู อืมบินบิน ติดหญ้าครับ อืมขึ้นมาแล้ว <laughs> ถ่ายตัวครับผม แดดร้อนๆเลย น้ำคลองมันแห้งครับแล้วมันเหลือแอ่งอยู่หน่อยตรงนั้นหน่อยตรงนั้นหน่อยเดียวอะ ผมก็ลองลงมาตีดู กัดผิดยังกัดซ้ำแบบไม่อยากจะเต็มใจกัดอะ ซัดปุ๊บบินเลยครับโหติด จริงๆแล้วมันทะลุนะครับแล้วมันกระเด็นขึ้นมาข้างบนแล้วหลุด นะครับอีกหนึ่งแต้ม สายแว้นๆครับผม โอเคครับแดดร้อนๆเดี๋ยวลองตีอีกทีอีกสักหน่อยสิครับว่าจะมีตัวเปล่า กัดอันนี้นะครับผมทวินมินิ โอ้หลุดพอดีครับผม นี่ โอเค หาต่อครับ อืม โดนครับ อุ้ยหลุด หลุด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  นี่ครับผม อ้วนตุ๊บเลยดูดิพุงดูดิ ผมขับรถมาแล้วไม่เห็นมัน แบบว่ามัน เห็นมันเข้าหนีเข้าพุ่มไม้แวบไปกันครับอย่างเงี้ยครับ ผมก็ตีกี่ไม้เองสามสี่ไม้เองมั้งเนี่ย โดนเลยครับได้ตัวเลย ใช้สวยเลยอ้วนปุ๋งเลย อ้วนมากเลยดูดิ พุงโยเลยครับ แต้มที่สามนะครับผม โอเค ลุยต่อเลยครับ ครับก็ สรุป หมดเวลาแล้วครับผม <laughs> อันนี้ก็มาเจอนะครับดูหมายดิ เนี่ย หมายผมว่า หมายถือว่าสวยเลยนะครับ ปลาไม่มี <laughs> ตีไล่มาแบบโอ้โหตั้งแต่นู่นแหละครับนะไล่ยาวมาเลยนะ ไม่มีปลาเลยครับอืมเซ็งเลย <laughs> สรุปก็ได้แค่แค่สามแต้มนะครับผม ก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับผม ฝนก็เริ่มตั้งเขาแล้วครับ โอเคครับผม ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับลาไปสามแต้มวันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม